สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ หกโมงห้าสิบนาที เดี๋ยวจะไปบ้านซ้อนะครับผม นี่จะขนไปนู่นนะครับขอนแก่น เอ้า ใจตรงกันเลยอ่ะ
จูซาน
ยายล่ะ ยายตื่นยัง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน สวัสดีพี่มหา สวัสดีอุ้ยหนาว นอนตั้งแต่ ห้าทุ่มนี่ล่ะ ไลฟ์สดให้อีหลาแล้ว แสนแตกแล้วนะครับ
เออแสดง
สองวัน
แสดงความยินดีด้วย
มาลัยเปิดวง
โอ้สุดยอดเลยครับ
ลูกสาว
ใจครับอาจารย์
อือหนาว เอาสอบก็ว่าให้คอยแวะเขามานี่
แม่นครับ แต่ยังไง
นุ่งเสื้อแค่เอาตัวสีขาวตัวเพื่อน
นี่ยังจะเป็นลูก มันเป็น
อ้าว
ดีค่ะ เรียนหนาเมื่อมือ
นี่ก็มือเนาะ
เออหมู่บ้านไปใส่
ไปซื้อของกับยายหวานอ้อมขอนแก่นอยู่จนมาหอดบ่ายสอง
ป๊าด
กลับมาหอดกลับกลับมาหอดเงี้ยนบ่ายบ่ายโมงกว่าสิบ่ายสอง
อืม
แต่งของแต่งหยังแล้วก็กลับขึ้นไปบ้านอีก
ไอชาติเด็
ไอ้ท่านก็ได้สิยังมาเดี๋ยวเราจะไปหับพระ
ครับ ครับอ๋อ
รถว่าจะเป็นหมักเที่ยง
อืม
รถหนูจะไปหับผู้เฒ่าในบ้าน
อืม
แล้วก็รถลูกไก่นะไปหับพระ
บ่บ่ได้เอาตัวให้เลยกินสูตรเนี่ย
นั่งมาให้คอยแวะเขามาดูก่อนนั่งเห็นไหม
ไปไหม กำลังแต่งหน้า
ครับ
กำลังแต่งหน้า
เอาบอสนอนใส่สัน
ไป
บอส
ก่อนนอนขอนแก่นแล้วประมาณ
โอ้
อ้าว
มอร์นิ่ง
Morning ค่ะยาย
ป๊าดจัดเต็มเลยนะป๊าดสวยเด้อ
ให้สวยสักวันหน่อย
ไม่กล้าถ่ายเลยครับพี่น้องดู อันทีเดียวตอนเสร็จค่อยสวย
เดี๋ยวรอเนาะ
รอรอ สวย
สวยจังเลย
เหมือนวันนั้นอ่ะ สวย
ใช่ไหม
วันล่าสุดที่แต่งหน้าน่ะ
นานๆจะแต่งหน้าที
อืม สวย เอาอันละเพื่อนล่ะ
ยังไม่ตื่นค่ะ
ยังไม่ตื่นทั้งสองคนเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ยายปลุกนางหน่อย
น่ากระไห้เลยแล้ว
บิดไปบิดมาอยู่นะคะ เมื่อกี้หนูไปเปิดอยู่ในห้องลำแพนลำแพน
บอกแล้วสิหายอยู่เหรอจะเห็นจ้ะ
ลำแพนนะ
ไห้แล้วเนาะ
อ๋อลำแพน
ไม่ใช่ลำเพลินหนูยังไม่ได้เข้าไปห้องเลย
เดี๋ยวให้ยายปลุกลำเพลิน
โอ้ยายเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ยายอาบน้ำให้แพนก่อน
ยาย ได้ได้ค่ะ ต้องปิดค่ะ
ซอกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ สวยมาก เอาไอ้เบนล่ะ
เดี๋ยวตอนกำลังตาม
ไอ้เบนไอ้ย่าวไอ้ย่าวไอ้ย่าวไอ้เบน
เงาจังใดล่ะพี่
บ่ตื่นดอก
เดี๋ยว ตามไปน้ำ ใส่ถึงไปกระพรใส่พอดี
ไปตัวมืองานสำคัญ
ว่าสิออกไปเลยบ่นี่
บ่แล้วเนาะทาซ้อพุ่น ตกนะครับฝนตกฝนตก พายุโคยเสียกครับ
ฮะ
พายุโคยเสียกโอ้พายุโคยเสียกผ่านไปพายุอิหยังเกาะ
น้ำตุง
น้ำตรงเออพายุ
คือพายุแต่ละพายุเนาะ แม่ง
มื้อนี้ใส่ขายาวเด้อมื้อนี้ โอ้ยพี่ชาญขยันมากเลย จอดมาโอ้ยหนาวเด้อ กินกาแฟมามื้อนึง ไอ้เล็กไปบ่มื้อนี้
เอาน้ำมันบ่ได้ดอกเออ
ฮะ
เอาน้ำมันบ่ได้ดอกนี่
<laughs> อุ้ยพุ่น ตกลงมาน้ำท่วมหมดแล้ว ยามฝนเนาะก็ต้องธรรมดาแหละ หมู่บ้านอะไรนะ
มีทางเนี้ย
ฮะ
มีทางเนี้ย
บิทาเนีย เขาไปเขียนใน สนามบินเลยบ่
เส้นนั้นพ่อออกเรียงไปทางบขสสามเลยปะ
อืม
เลยบขสสามสีใต้ เลยไฟแดงมันเป็ดไป ไฟแดงแรกไฟแดงบขส ไฟแดงที่สองไฟแดงโล่งอวน
อืม
ไฟแดงที่สามไฟแดงบ้านเป็ด
อืม
เลยไฟแดงบ้านเป็ดไปมันสิมี ขึ้นว่าข้ามสะพานไปอุดรสีกซ้ายไปชุมแพ พอเลี้ยวซ้าย
ไปทางชุมแพ
เส้นเท้าสิไปหนองเรือเส้นสิไปบันฟางบันทมบันฟางกันไหมนั่นแหละ
อืม
อ่าขี่ไปประมาณ เกือบโลสองกิโลนี่แหละ ยูเทิร์นแรกเลยกลับรถมา พอกลับรถมาปุ๊บ มันสิมาหอดสีกซ้ายสิไปอุดรหมู่บ้านสุดท้ายก่อนเลี่ยงจะไปอุดร
ตั้งชื่อหมู่บ้านไปกันไหนมั่ง
บีทาเนีย
หมู่บ้านบิทาเนียโอ้
บีทาเนียมาริวัน
บิทาเนียมีวัน
ใช่ใช่
โอเค หมู่บ้านบิทาเนียนะครับไปขึ้นบ้านใหม่น้องกันเด้อพี่น้อง มะลิวันบ่
งาน
บิทาเนีย ไปพากันออกไปจักโมง
นี่แหละก็จะไปก็ทำเนี่ย
โอ้โห รอคักวะ คือบักกะทายกนี่ล่ะ
นี่ว่ะ
เออ
โอ้ส่วนยังเรียนใช้รู้ส่วนมาทลายยกคนเลยนะ
เอาคนมีบุญมีพลาเด้เดี๋ยวเป็นมัคคทายก
มีตัวไปสอบซับไปเลย
นะคล้ายๆกันล่ะ
กำนัน
แกงไก่
โอ้ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราด้วยในคลิปนี้กับข้าวอร่อยครับต้มกะทิอร่อยดีครับเนี่ยสุดยอดเลยมันนี่ใส่
อร่อยดี
ใช้กะทิอร่อยดีอย่างเดียว
กะทิอร่อยดี
สุดยอดเลยครับนี่
กะทิอร่อยดี
ไปร่วมเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูที่หกเจ็ดหกแปดนี่ครับสุดยอดนะครับหลายๆผลิตภัณฑ์แบรนด์หลายๆอย่างนะครับเนาะ
ก็ เรื่องเฮ็ดกับข้าวส่วนมากก็บ่นี่ต้องมีกะทิเด้
แมนครับอ่าอันนี้ก็แกงกะทิด้วยนี่ครับสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด อุ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง ปิ้งซี้นมึงนี่เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนปิ้งซี้นปะนี้เอ้ย หมู่บ้านบริทาเนียมะลิวัลย์ ตั้ง จี พี เอส ไปเลย
อุ้ยวิวหน้าบ้านนี่สุดยอดแฮง
กว้างไหม
วิวหน้าบ้านเพิ่นเป็นสวนหย่อมเลยน่ะหน้าบ้านพ่อโจล่ะมันอยู่สี่แยก
มีหม้องจอดรถหลายบ่
ก็เยอะอยู่ครับพอมีอยู่
โอ้ยหนาว ลมหนาวพี่น้อง
โอ้คือพอผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตื่นเช้าก็ได้เวียกหลายล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นสายก็บ่ได้เวียกอิหยังหมู่ วันนี้ก็เจอลูกสาวแล้วครับลูกสาว ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดม่วนหลายพี่น้อง ดีใจนำลูกสาว นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคน พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ